สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน Ngamcheewa Channel มาแล้ว วันนี้เราจะมาพร้อมกับเมนูไวท์มอลต์ปั่นแล้วก็ไวท์มอลต์เย็นด้วยค่ะ ติดค้างกันเอาไว้นานมากนะคะ สูตรนี้เนี่ยหอมหวานกลมกล่อมละมุน ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันที่ส่วนผสมเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องมีแน่นอนค่ะ โอวัลตินไวท์มอลต์ถุงนี้อยู่ที่ หกร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทซื้อมาจากแมคโครค่ะ น้ำตาลทรายขาวมิตรผล อันนี้ถุง หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ราคา ยี่สิบสอง บาท ครีมเทียมดรีมี่ห่อสีฟ้า อันนี้ถุงละ หกสิบห้า บาท บรรจุ หนึ่ง กิโลกรัม นมข้นหวานจ้า ฟอลคอนกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท สามร้อยแปดสิบ กรัม และก็นมข้นจืดฟอลคอนกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท ปริมาณ สามร้อยหกสิบแปด มิลลิลิตร น้ำร้อนค่ะ เอาไว้สำหรับละลายส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างเลยอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องใช้นมสดเมจิด้วยนะคะ ช่วยให้รสมอลต์เนี่ยกลมกล่อมขึ้น ถ้าขายจริงเนี่ยจะซื้อแบบแกลลอนใหญ่เลยค่ะ สองพัน มิลลิลิตร เก้าสิบสอง บาท เริ่มที่สูตรเย็นก่อนนะคะ สูตรนี้เราจะตักโอวัลตินไวท์มอลต์สี่ช้อนชาเลยค่ะ ตักแบบพูนขึ้นมานิดๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้มีรสชาติมอลต์ที่เข้มข้นแล้วก็กลิ่นมอลต์เนี่ยหอมมากน้ำตาลทรายขาว อันนี้เราไม่ต้องตักเยอะนะคะ เอาหนึ่งช้อนชาแบบเบาๆค่ะ หนึ่งช้อนชาแบบพอดีช้อนแค่นี้พอค่ะ เพราะว่าตัวมอลต์หวานอยู่แล้ว หรือถ้าคนที่ชอบกินหวานน้อยยังไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเลยก็ได้ค่ะ ครีมเทียมเราจะใส่ที่สองช้อนชาแบบพูนๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้รสชาติมอลต์แซ่บขึ้น เพราะว่ามันมีความมันเยอะขึ้น น้ำร้อนจ้าใส่ไปที่ เก้าสิบ มิลลิลิตร ไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่นมเมจิด้วยคนส่วนผสมที่เป็นของแห้งให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมนมเมจิอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดสูตรเย็นเราใช้ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวานเทลงไปที่ สามสิบห้า มิลลิลิตร ใช้ช้อนช่วยกวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยเลยนะคะ ครบแล้วเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย ทีนี้เราก็มาต่อกันที่สูตรปั่นกันได้เลยค่ะ ในส่วนของการปั่นนั้นเราจะใส่ผงโอวัลตินไวท์มอลต์เยอะหน่อยนะคะ ตักผงโอวัลตินไวท์มอลต์สองช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยค่ะ พูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสปอร์ตกว่านี้จะตักพูนมากกว่านี้ก็ได้นะ อร่อยยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็จะเปลืองค่ะ น้ำตาลทรายขาวสูตรปั่นเราจะตักเยอะนิดนึงค่ะ หนึ่งช้อนชาแบบพูนๆนะคะ ตักพูนขึ้นมาเลย เพราะว่าเราจะต้องเอาไปปั่นกับน้ำแข็งอีกหนึ่งแก้วค่ะครีมเทียมเพื่อความมันความนัวใส่ลงไปเลยค่ะ สองช้อนชาแบบพูนๆ ตักให้พูนที่สุดเท่าที่จะพูนได้ น้ำร้อนสูตรปั่นเราใส่แค่นิดเดียวนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร พอค่ะ เอาแค่พอละลายส่วนผสม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นกับน้ำแข็งอีก ถ้าใส่เยอะมันจะจางเกินไปค่ะ คนส่วนผสมที่เป็นของแห้งกับน้ำร้อนให้ละลายเข้ากันดี สีแบบมอลต์เหลืองดูเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ต่อกันที่นมสดเมจินะคะ สูตรปั่นเราใช้ สามสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบห้ามิลลิลิตร นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ทีนี้เรามาดูสีทั้งสองแก้วชัดๆเลย โอ้โห ดูสิคะ แก้วเย็นเนี่ยจะสีออกแบบขาวๆนิดนึงนะ ส่วนแก้วปั่นเนี่ยโอ้มองเข้มมาก สีออกเหลืองค่ะ มาเตรียมเครื่องปั่นให้พร้อม หมุนโถให้เข้าล็อกเกลียวแน่นสนิท ตักน้ำแข็งพูนแก้ว ตักแบบพูนๆแก้วนะคะ ยี่สิบสอง ออนซ์ เทไวท์มอลต์ที่เราชงไว้แล้วแบบเข้มข้นลงไปได้เลยจ้า ถ้าเกิดใครอยากได้แบบหนืดๆเนี่ยเตรียมผง Frappe ไว้ด้วยนะคะ กดปุ่มปั่นหยาบยาวๆด้านล่างก่อนค่ะ พอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวเราก็ไปกดเบอร์ห้า ปั่นละเอียดไปเลย แต่ยังไม่ต้องปั่นสุดทางนะคะ พักครึ่งทางก่อนค่ะ แวะมาใส่ผง Frappe นิดนึง เติมผง Frappe ลงไปที่ หนึ่ง ช้อนชาแบบพูนๆเลยค่ะ หรือถ้าเกิดใครอยากให้หนืดมากๆเนี่ย สอง ช้อนชาได้นะคะ ต้นทุนผง Frappe หนึ่ง ช้อนชาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด บาท ใช้ช้อนด้ามยาวช่วยคนผง Frappe ให้กระจายตัวนิดนึง จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็กดเบอร์ห้า ปั่นไปจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เทไวท์มอลต์ปั่นใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ที่เราเตรียมเอาไว้ จัดแต่งทรงน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้มีลูกเล่นแบบดูน่ารับประทานเพิ่มขึ้นมานิดนึง สามารถเติมผงไวท์มอลต์ลงไปได้ที่ด้านบนนะ ใส่ลงไปเป็นท็อปปิ้ง แต่อันเนี้ยมันก็ต้องไปนึกถึงต้นทุนด้วยนะคะ ว่ามันอาจจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะส่วนเมนูเย็นเตรียมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทไวท์มอลต์เข้มข้นลงไปได้เลยค่ะ เหมือนกันนะคะ เราจะสามารถเติมลูกเล่นด้วยการท็อปปิ้งไวท์มอลต์เอาไว้ด้านบนก็ได้ค่ะ ต้นทุนไวท์มอลต์หนึ่งช้อนชาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บาทค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ จะ top หรือไม่ top ก็ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มอลต์ทั้งสองแก้วนะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็พร้อมเสิร์ฟขายได้เลย ในเรื่องของรสชาตินั้นจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แก้วเย็นเนี่ยพอดูดลงไปคำแรกปุ๊บเนี่ยเราจะได้รสชาติของมอลต์ที่ชัดมากนะ จากนั้นก็ค่อยตามมาด้วยความหวานกับความมันแบบตีคู่กันมาค่ะ สองอย่างนี้ไม่มีใครแซงใครนะคะ หวานมันพอกันแล้วก็มอลต์เข้ม ส่วนแก้วปั่นเนี่ยรสชาติจะละมุนคอมากนะคะ แล้วก็มีความมันที่มากกว่าคือดูดลงไปคำแรกเราจะได้กลิ่นมอลต์แล้วก็รสมอลต์ที่ชัดเหมือนกัน แต่คำที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของความมัน จากนั้นความหวานเนี่ยค่อยตามมาเป็นอย่างสุดท้าย รสชาติแก้วปั่นเนี่ยจะเป็นออกสไตล์เหมือนคนชอบทานหวานน้อยค่ะ ความหวานจะไม่ได้โดดเท่ากับแก้วเย็นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครชอบทานแบบกลมกล่อมละมุนอยู่ได้นานๆก็เลือกแก้วปั่น แต่ถ้าใครชอบแบบมอลต์ชัดหวานมันชัดเลยเนี่ยแก้วเย็นเนี่ยตอบโจทย์เลย ในส่วนตัวลี่นะปกติลี่จะชอบทานเมนูเย็นมากกว่าปั่น แต่ในเรื่องของไวท์มอลต์เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยอะ คือมันอร่อยคนละแบบค่ะ แก้วเย็นก็แบบรสชาติแรงดี ส่วนแก้วปั่นก็แบบรสชาตินุ่มละมุนในลำคอ คือมันได้ทั้งสองเลยสำหรับเมนูไวท์มอลต์นะคะ อันนี้เพื่อนๆลองไปชงดูได้ค่ะ มันหอมอร่อยทั้งสองแก้วเลยจริงๆ แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปทำขายที่ร้านเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมไปดูคำนวณต้นทุนท้ายคลิปค่ะ เราจะได้ตั้งราคาขายให้มันเหมาะกับพื้นที่ แล้วก็ไม่เข้าเนื้อเรานั่นเอง จบแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดติดตามได้ที่ YouTube Ngamcheewa Channel หรือเพจชามาลีไว้ได้เลยค่ะ กดกระดิ่งก็ได้นะคะ เวลาอัปโหลดคลิปมันก็จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชม บ๊ายบาย